สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดนะวันนี้วันที่ 17 นะครับตุลาคม 2563 มา Update ทิศทางราคา Bitcoin กันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่นะฮะรายการของเราก็พักเบรกไปสักพักหนึ่งนะคือพอดีไม่สบายนะครับเป็นหวัดนะฮะโดนฝนนะครับช่วงนี้ฝนมันตกหนักนะครับแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็ มา Update ทิศทางนะครับ Bitcoin กันสักนิดหนึ่งก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับทำความเข้าใจด้วยว่ารายการของเราเป็นเพียงรายการที่แชร์มุมมองส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการชี้แนะชี้นำให้เกิดการลงทุนแต่ประการใดนะหากเพื่อนๆตัดสินใจในการลงทุนต้องใช้มุมมองและก็พิจารณญาณของเพื่อนๆในการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้นนะครับ ก็มาดูต่อกันนะครับว่าทิศทางนะครับ Bitcoin มีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็นะฮะหลักๆแล้วนะฮะเราพิจารณากันแค่ชุด correction ตรงนี้นะครับก็ยัง expect ว่าชุดนี้นะครับจะยังคงเป็นชุด correction นะครับที่ยังไม่จบนะครับก็เรายังไม่ทิ้งประเด็นในการนะครับเป็นชุด correction ที่ยังไม่จบนะ มันก็มีความเป็นไปได้สูงนั่นแหละที่มันจะยังไม่จบนะครับก็คือชุดนี้มันจะลงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีโอกาสสูงนะครับที่จะลงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในกรอบลักษณะนี้นะ คือ ถามว่าทำไมถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับมีโอกาสที่ถีบตัวขึ้นไปเลยไหมนะครับถ้ากรณีที่มันจะถีบตัวขึ้นไปเลยนะคือชุดนี้จะไม่ใช่เป็น A B C นะจะเป็น 1 2 แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 1 2 นะครับ 3 4 5 ของ 3 อย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็นะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สำหรับนะฮะทิศทางของราคานะครับเพียงแต่ว่ากรอบมันอยู่ตรงไหนนะครับคือกรอบมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้แหละนะถ้าหากว่าชุดนี้นะครับ คือชุดนี้ ในชุดเล็กๆเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นลักษณะของ ปลายคลื่นแล้วล่ะนะครับถ้าหากว่าราคาในชุดสุดท้ายเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาหรืออาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้นะแล้วก็จะทิ้งตัวก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่านะผมมองว่า มันควรที่จะถีบตัวขึ้นมาอีกหนึ่งชุดเล็กๆตรงบริเวณนี้นะครับจากจุดนี้นะครับมาทดสอบสักไฮเดิมตรงนี้หรือ 11,900 นะฮะมันจะมาเข้าเงื่อนไขของการเป็น ชุดคลื่นElliottแบบไหนนะครับมาว่ากันนะครับ ก็คือถ้าเกิดราคามันดีดตัวขึ้นมานะครับแล้วก็นะฮะแล้ว RSI นะฮะ RSI มันเกิด divergence นะครับไม่ เกิด divergence มันก็จะมีการทิ้งตัวนะก็จะมีการทิ้งตัวลงมาเป็นลักษณะรูปแบบนี้นะครับถ้าราคาถีบตัวขึ้นไปสัก 11,900 ถึง 11,200 เนี่ยนะแล้ว ตัว RSI เนี่ยมันเกิด divergence ขึ้นนะครับ เกิด divergence ยังไงนะครับ RSI มันจะขึ้นมา คือตอนนี้ RSI daily มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าชุดนี้มันจะพักตัว ตอนนี้มันกำลังพักตัวโค้งหัวอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดราคานะครับมันถีบตัวขึ้นไป 11,900 ถึง 11,200 แล้ว RSI มันขึ้นมาแค่นี้แล้วหันหัวลงนะ ตัวนี้ก็จะเกิด divergence ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณในการ bearish ลงนะครับ ชุดคลื่นตัวนี้ก็จะครบสมบูรณ์แบบแล้วก็จบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ อีกกรณีหนึ่งที่กรณีถ้าหากว่ามันจะ bullish นะฮะ มันจะไม่เกิดสัญญาณลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเกิดเป็น convergence ขึ้น convergence ยังไงนะครับ นั่นก็คือ RSI เนี่ยนะครับ สมมติราคามันดีดตัวขึ้นไป 11,900 ใช่ไหมแล้ว RSI อ่ะคือตอนนี้มันโค้งอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้ว RSI มันเคลียร์ divergence ขึ้นไปนะฮะ เคลียร์ divergence ตรงบริเวณนี้ขึ้นไปนะ ถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณของการ bullish ขึ้นไปนะครับ ก็จะไม่เป็น bearish แล้วนะฮะ ก็จะเพราะตัวนี้มันเคลียร์ divergence มันก็เกิด convergence นะครับ เกิดการ continue ขึ้นไปแล้วเมื่อมันจบชุดคลื่นตรงบริเวณ 12,000 แล้วมันพักตัวเนี่ยครับ มันก็จะพักตัวแบบนี้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปต่อนะฮะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นการสัญญาณของการขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งนะครับผมมองว่านะครับโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นก็พอมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า มองว่านะครับโอกาสในการเป็นเกิด เขาเรียกว่าเกิด divergence แล้วก็ถีบตัวลงจะมีมากกว่านะครับใน short term เนี่ยนะใน short term แต่ว่า long term ก็คือยัง bullish อยู่ long term ยัง bullish อยู่ในที่นี้ก็คือนะครับมันจะลงมาทดสอบแถวๆเนี่ยปิด gap ข้างล่างเนี่ยก่อนแล้วค่อยดันตัวขึ้นไปนะครับ โดยถ้าหากว่าราคาเนี่ย ชุดเนี้ยชุดเล็กๆเนี่ยนะครับชุดสีเขียวแท่งเนี้ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 11,367 ณ เวลานี้นะถ้ามันถีบตัวขึ้นมาได้นะครับถีบตัวขึ้นมาได้อีก 1 ชุดคลื่นอาจจะมา high เนี้ยนะครับถ้ามา high นี้นะครับมันจะเกิดเป็นลักษณะของการเป็น WXY นะก็คือว่าไอชุดคลื่นเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น ABC อีกชุดคลื่นหนึ่งลงมานะครับมันจะไม่ลงมาเป็น 5 คลื่นแบบนี้นะครับคือลงมาเป็น 5 คลื่นเล็กๆนะฮะแล้วก็เกิดเป็น ชุด correction นะครับ ลักษณะนี้นะฮะเป็น ABC แบบนี้นะครับอาจจะลงมาเป็นซิกแซกก็ได้นะครับหรือจะเป็นรูปแบบของ complex ในรูปแบบอื่นก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะลงมาเป็นลักษณะรูปแบบประมาณนี้นะครับ มันก็จะลงมาทดสอบแถวๆเนี่ยนะครับ 9,900 ถึง 9,400 เนี่ยตรงบริเวณช่องนี้นะครับแล้วก็เมื่อจบชุดคลื่นตรงบริเวณนี้นะครับก็จะถีบตัวขึ้นไปนะครับก็จะถีบตัวขึ้นไปนะฮะก็จะเป็นอาการแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่านะฮะ ราคาชุดนี้นะครับ ราคาชุดนี้ถีบตัวขึ้นมาโซนบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณ 11,900 11,200 เนี่ยนะครับ ไอ้ชุดตรง ชุดคลื่นตรงบริเวณ ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ มันก็จะไม่เป็นคลื่น X ละ ชุดนี้จะไม่เป็นคลื่น X ละ มันจะ break high นี้ขึ้นไปนะฮะ มันจะส่งผลให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบรกเหนือกรอบขึ้นไปนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเบรกเหนือกรอบหลายๆคนก็นะฮะก็จะตีกรอบแบบนี้นะฮะ พอมันเบรกเหนือกรอบขึ้นไปเนี่ยก็จะหวั่นไหวแล้วเฮ้ย bullish แน่นะฮะ แต่ก็ให้ไปดูที่ RSI นะครับ ถ้าเกิดเป็น เกิดสัญญาณ divergence นะฮะก็จะเป็นการ ยืนยันว่ามันจะทิ้งตัวลงมาในรูปแบบนี้นะฮะรูปแบบนี้นะครับ พอมันลงมาในถ้าหากว่ามันขึ้นมาเนี่ยทำไมมันจะลงมาเป็น 5 คลื่นนะครับเพราะว่าชุดนี้มันจะเป็น flat นะฮะคือจะเป็น A B นะครับแล้วก็ลง C แบบนี้นะครับโดยจะกลายเป็น flat ในรูปแบบของถ้าขึ้นมาตรงทดสอบตรงนี้ก็จะประมาณ 80% เนาะ 80% ของชุดคลื่น A เนี่ยก็จะเป็นตระกูลของพวก 81% ถึง 100% เนี่ยนะฮะเป็นได้ทั้ง normal B นะฮะแล้วก็เป็นelongate นะฮะ ถ้าหากเป็น normal B เนี่ยนะครับคลื่น C ที่ลงมาเนี่ย TP ก็จะยาวสักประมาณนะ101%ของคลื่น B นะถ้าสมมุติขึ้นมาที่100 11,900เนี่ยนะ11,900 สมมุตินะครับ 11,900 นะ คลื่น C สามารถยาวได้นะครับก็คือประมาณสักเนี่ยครับ9,700นะฮะ9,700 โดยประมาณนะถึง 138.2 ของคลื่น B นะครับก็ประมาณนี้นะครับ9,800ไอ้9,089นะ9,000 ก็ตีไป 9,000 เนี่ยนะครับ อันนี้คือความยาวของ normal B นะครับตระกูล ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดมันกลายเป็น elongate ได้ไหม ถ้า elongate มันก็จะยาวขึ้นมานะครับก็ยาวมาถึง 161.8% นะครับ8,600นะฮะแถวๆ8,600นะแต่ถ้าจะเป็น elongate ไอชุดคลื่นตรงนี้นะครับ ไอชุดคลื่น เชื่อมเนี่ยนะ คือตัวเนี้ยมันก็น่าจะเป็น A B C ชุดนี้ขึ้นมาเป็น 5 คลื่นก็เป็น flat แหละเป็น flat ตระกูล ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ คือถ้าหากว่ามันจะเป็นลักษณะ elongate จริงๆ มันก็ควรจะ ชุด B เนี่ยมันก็จะน่าจะ retest ลงมาได้ลึกมากกว่านี้นะครับ ก็มองว่ามองที่ normal B ไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนะครับในกรอบเนี้ยนะครับ 9,400 ถึงต่ำกว่า low ฐาน A เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ TP ของคลื่น C นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูก่อนว่าชุดคลื่นที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะถีบตัวขึ้นมาได้ถึง 11,900ไหมถ้าขึ้นมาถึงก็จะลงมาเป็น 5 คลื่นนะแต่ถ้าเกิดขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ขึ้นมาไม่ถึงขึ้นมาชนแค่กรอบนี้ขึ้นมาทดสอบแค่ high เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่ตัวนี้จะเป็น X นะครับ ก็จะเป็น W นะครับ X แล้วก็ลงมาเป็น 3 คลื่นเพื่อเป็นมาเป็น Y นะครับแต่ว่ากรอบของราคาที่มันจะลงมานะครับก็ควรที่จะลงมาแถวๆนี้แหละคือโซนเดียวกันนี่แหละนะครับก็ต้องมาดู TP ของแต่ละชุดก่อนนะครับว่า ชุดคลื่นที่ลงมามันเป็นยังไงต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงบริเวณนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะ ถีบตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทิ้งตัวนะครับปลายคลื่นแล้วนะครับตรงบริเวณนี้คือปลายคลื่นแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะทิ้งตัวนะครับทิ้งตัวในเร็ววันนะครับในเร็ววันดังนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการเทรดบริเวณแถวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เล่นใน future นะครับเล่นในตลาด margin หรือตลาด future เนี่ยนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังส่วนคนที่ถือ spot นะครับถ้าจะขายนะครับก็นะครับก็ ผมว่าก็ขายได้นะครับแล้วก็มารับข้างล่างนะก็จะได้ discount ลงมาหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะจากตรงบริเวณนี้ลงมาเนี่ยนะครับผมมองว่าก็นะ เยอะนะครับหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า จะ take action กับบริเวณนี้ยังไงนะครับผมไม่ขอเรียกว่าแสดงความคิดเห็นตรงบริเวณนั้นนะ ก็นะฮะอย่างตรงจุดนั้นนะครับก็เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับก็ไม่ก้าวล่วงนะครับเพราะว่าจะเป็นการชี้เป้าจนเกินไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับชุดนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาอีก1ชุดขึ้นเล็กๆนะฮะอาจจะมาทำ double top ตรงนี้หรือ 11,900 นะครับก็คือในกรอบบริเวณนี้แล้วก็ทิ้งตัวนะดังนั้นชุดนี้เป็นปลายคลื่นมากๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเทรดนะฮะในตลาด future นะฮะก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับส่วนคนที่ถือ spot ก็อย่างที่บอกนะถ้าจะขายนะก็ขายได้นะครับแล้วก็มาซื้อเมื่อมัน discount ลงมานะครับก็แล้วค่อยว่ากันข้างบนต่อนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ผมมองว่าชุดนี้นะฮะมันเป็นลักษณะเนี้ย A B C แบบนี้แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปเป็นนะ ขึ้นไปเป็นขึ้น5นะครับแล้วก็ทิ้งตัวนะในชุดขึ้นของมันเองนะส่วนถ้าเกิดว่ามันจะหลุดเลยถามว่ามีโอกาสไหมถ้าชุดนี้เป็นจบในชุดคลื่นของมันแล้วตัวนี้ทิ้งตัวเลย ก็มีโอกาสเป็นไปได้แหละนะดังนั้นถ้าหลุดโลตรงบริเวณแถวเนี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทิ้งตัวไปได้เลยนะถ้าหลุดลงมาแล้วพยายามเบรกกลับนะครับ คือถ้าหลุดโลเนี้ยแล้วเบรกกลับไม่ได้เนี่ยนะครับก็น่าจะทิ้งตัวลงเลยนะฮะก็น่าจะทิ้งตัวลงเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดการพิจารณาในตรงบริเวณกรอบตรงนี้นะครับส่วนตัวผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบไฮเดิมตรงนี้นะครับหรือ spike up ขึ้นมา 11,900 แล้วก็ทิ้งตัวลงนะก็ประมาณนี้นะฮะก็ สำหรับนะฮะ คนที่เทรดนะ future ก็อย่างที่บอกนะ สำหรับเพื่อนๆที่เทรด spot อยู่นะอยากจะลองตลาด future นะเพื่อเพิ่มเสริมประสบการณ์ในการเทรดนะฮะจะได้ฝึกปรือนะฮะก็สามารถที่จะ สมัครนะฮะตามลิงก์ข้างล่างนะครับผมเทรดอยู่ตรงจุดนี้นะฮะก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะลองเข้ามาฝึกก็ลองสมัครตามลิงก์ข้างล่างนะผมทิ้งไว้ใน description เนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเข้าไปฝึกนะไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับสัก100-200เหรียญก็เป็นการฝึกนะถือว่าเป็นการฝึกนะฮะ จะได้นะครับ เขาเรียกว่า จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะจะได้ทดลองการ ล้างพอร์ตนะลองการล้างพอร์ต feel มันจะเป็นยังไงนะหรือเวลาที่มัน run ขึ้นไปแล้วได้กำไรเยอะๆเนี่ย feel มันเป็นยังไงนะจะได้เป็นการฝึกไปในตัวนะครับก็แต่มันต้องใช้ความระมัดระวังนะเพราะมันเป็น เขาเรียกว่านำเงินข้างหน้ามาใช้นะคือใช้ทุนน้อยๆนะแล้วก็ไปดึง leverage มาเพิ่ม 10x 20x อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นนะคือจริงๆมันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ ความ เขาเรียกว่าความชำนาญพอสมควรนะในการเทรดตรงนั้นนะครับแต่ถ้าไม่ฝึกก็ไม่เป็นนะก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ